ยาวไป ช่วงนี้ก็ฟังเพลงไปก่อนละกันนะ รถเยอะมาก นี่ก็เป็น ตลาดนะเขาเรียกตลาดสดตลาดปทุม ตลาดสดปทุมนะครับ คนก็จะเยอะๆหน่อยในช่วงเช้า เชิญครับ เราต้องไปแวะซื้อกาแฟ เราต้องไปแวะซื้อกาแฟอีกนะทุกคน เราก็เท่เหมือนกันนะนี่ อากาศตอนเช้ามันช่างสดชื่นจริงๆเลย อากาศดี สูดอากาศได้เต็มปอด เพราะเราไม่ได้อยู่ในเมืองจ๋า เราก็อยู่ในเมืองอยู่นะแต่ว่า อยู่ในเมืองปทุม แล้วก็มีอากาศสดชื่นให้ สูดบริสุทธิ์อยู่นิดนึง แวะซื้อชาดีกว่า